เลมอน ลูกใหญ่นะคะเนี่ย ไม่ใช่ลูกเล็กๆ ลูกใหญ่มาก ยังไม่โต ยังไม่เหลือง เอาไป ฮะ หนู เอาไปให้เพื่อนเยอะแล้ว ให้ไป ไปวิดฟัน เย้ มันเป็นอันนี้ไง มันเป็นเหมือนหนอนเจาะเขานี่ไง เป็นนี่แหละ มันต้องฉีดยาหรืออะไรนี่แหละ ดู อันนั้นก็เป็น มะกรูดก็เป็น แต่ก่อนไม่เคยเห็นเป็นนะ มาเป็น เป็นกันทุก <laughs> ดู เป็นข้อ เป็นข้อ ฮะ You turn it on. ไป เอ๊ะ ยุ่งยากค่ะลูก เลี้ยงยากมากเลย นี่มารดนี่ Come here. พรุ่งนี้จะร้อนมากไง ก็เลยรดไว้ รดไว้ก่อน ใบเป็นไม่สดชื่นเนาะ ไปโกนี่เนี่ย นี่เก็บใบออกก็แตกทันที หอมนะเนี่ย หอมกว่าที่ตลาด เพราะว่ารดน้ำฝน อันนี้โตตรงนี้ก็เลยไม่ย้ายเลย อันนี้น่าย้ายอยู่ อันนี้กินได้นะ เหมือนหญ้าแต่ไม่ใช่ เหมือนดอกไม้คุณนายตื่นสายอะ แต่ประเทศเพื่อนบ้านพากิน ผัดน้ำมันหอย เฮ้ย Yeah, go get again. ฮะ Go get again. โตแล้ว แป๊บเดียวก็โตแล้วค่ะ นี่ โตเร็ว กะเพรากรีก หอม ผัดซีฟู้ดเนี่ย โอ้ย อร่อย เพราะว่าดับกลิ่นคาวได้ อันนี้ก็เป็นโรค เป็นโรคใบหยิกซะแล้ว โรคใบหยิก อันนี้เขาเป็นสีเหลืองนะ เผ็ดมากแม่เจ้า เก็บไปกินแล้วเผ็ด เอาไป ดูเวก go go change โตไวนี่แยกออกก็โตเลย ไป go ญาติเขาจะเร่งทำหลังคาสปาให้มันเสร็จ ปัญหาของหมาก็นี่แหละ ทั้งวัน ทั้งวัน ยังไม่ได้รดนะคะ โกสน ไม่รู้จะปลูกยังไงนะ เอาซื้อมาแล้ว <laughs> ตาย ไม่ได้รดน้ำเหรอเลย ตาย เขาชอบน้ำหรือเปล่า เพราะว่ารดยังไงเขาก็